มาฟังความจริงโลกต้องต้องตะลึงตอนนี้กันดีกว่านะครับและนี่นะครับเป็นภาพส่วนหนึ่งนะครับที่ถูกแจ้งลบไปนะครับในเว็บไซต์ picturetrail dot com slash thaisa สองนะครับ ซึ่งผมถ่ายรูปที่วัดฉลองนะครับที่ภูเก็ตนะครับ และนี่เป็นภาพของผมกับถ่ายกับช้างนะครับติดศาลพระพรหมมาด้วยนะครับใต้ต้นโพนะครับ ที่แหลมพรหมเทพนะครับและนี่ผมครับถ่ายกับพระพรหมนะครับที่แหลมพรหมเทพนะครับ และนี่ผมทำรูปหัวใจนะครับที่แหลมพรหมเทพนะครับ แต่มีการแจ้งลบรูปของผมในเว็บไซต์ picturetrail dot com slash thaisa สองนะครับและนี่เป็นภาพของผมนะครับ เอามือทำท่าบังพระอาทิตย์ไว้นะครับ ที่แหลมพรหมเทพนะครับ และวันนี้นะครับ ผมก็ได้ฝันเห็น ฝันเห็นพญานาคนะครับ ฝันเห็นพญานาคนะครับเข้าฝันนะครับคนละตนกันนะครับมาบอกว่าเราจำศีลมานานแล้วนะครับ ทีนี้เป็นทั้งงูเป็นทั้งมนุษย์นะครับ ให้เรากวนน้ำในหลุมเล่าไม่ละเอียดนะครับลืมนะครับให้ดูได้จาก เฟซบุ๊ก ผมนะครับ ส่วนใหญ่ความฝันผมจะค่อนข้างลืมแล้วก็เล่าไม่ละเอียดนะครับ และข่าวก็ได้ออกนะครับ ที่ญี่ปุ่นนะครับมีภูเขาไฟระเบิดนะครับแล้ววันนี้นะครับ นักท่องเที่ยวชาว singapore นะครับ คือมีการแจ้งลบรูปของผมออกนะครับนักท่องเที่ยวชาว singapore ก็ตกลงไปใน ในแหลมพรหมเทพนะครับ คาดว่าเสียชีวิตแล้วหนึ่งคนนะครับยังหาศพไม่เจอนะครับ เพราะว่าคลื่นลมในทะเลแรงสูงสูงมากนะครับ และมาดูคลิป กันดีกว่านะครับว่าเป็นยังไงนะครับ
มาดูอีกเรื่องหนึ่งยังอยู่ในพื้นที่ภาคใต้นะคะที่จังหวัดภูเก็ตเนี่ยไปเกิดเหตุสลดขึ้นบริเวณสถานที่ท่องเที่ยวชื่อดังนะคะก็คือที่แหลมพรหมเทพที่ใครไปภูเก็ตเนี่ยต้องไปถ่ายรูปที่นี่ไปชมพระอาทิตย์ตกดินกันปรากฏว่ามีนักท่องเที่ยวสองคนนะคะไปกอดคอถ่ายรูปบริเวณปลายแหลมพรหมเทพปรากฏว่าเกิดพลาดค่ะพลัดตกทะเลลงไปทั้งคู่เลยนะคะที่สุดเนี่ยชาวบ้านช่วยกลับมาได้แค่คนเดียวส่วนอีกคนตอนนี้ยังสูญหายไม่ทราบชะตากรรมนะคะจุดเกิดเหตุนั้นอยู่ที่ปลายแหลมพรหมเทพหมู่หกตำบลราไวย์อำเภอเมืองภูเก็ตซึ่งเป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่มีชื่อเสียงระดับโลกอย่างที่บอกอะค่ะจุดนี้เนี่ยเป็นสถานที่ถ่ายภาพขึ้นชื่อเลยนะคะเจ้าหน้าที่ไปถึงก็พบว่ามีผู้ช่วยเหลือนักท่องเที่ยวชาว singapore คนหนึ่งซึ่งเป็นผู้ชายพลัดตกลงไปในทะเลกลับขึ้นมาได้ค่ะโดยเบื้องต้นพบบาดแผลที่ขาและแขนเล็กน้อยจึงรีบนำตัวส่งโรงพยาบาลทีนี้จากการสอบถามยังพบว่ายังมีเพื่อนที่มาด้วยกันเป็นผู้ชายอายุ ยี่สิบ ปีอีกคนหนึ่งนะคะซึ่งถูกคลื่นซัดจมลงกลางทะเลหายไปท่ามกลางสายตาของนักท่องเที่ยวจำนวนมากเจ้าหน้าที่จะได้นำเรือออกค้นหาแต่ว่ายังไม่พบนะคะจนกระทั่งมาถึงช่วงกลางคืนซึ่งมีความมืดเป็นอุปสรรคในการค้นหาเจ้าหน้าที่จึงตัดสินใจยกเลิกการค้นหาแล้วก็จะกลับมาค้นหากันต่อในเช้าวันนี้ค่ะ
นะครับสาเหตุที่ได้ตกเนี่ยคือช่วงนี้มีมรสุมเล็กน้อยแต่จบกันที่ว่ามีฝนฝนแล้วทำให้คราบตะไคร่เนี่ยลื่นลื่นลื่นลงไปในในปลายแหลม ตกไปกี่คนครับ ตกไปตอนแรกเนี่ยหนึ่งคน แล้วก็คนที่สองเนี่ยเขาก็ลงไปช่วยเพื่อนเขาปรากฏว่าช่วยไม่สำเร็จ การค้นหาเนี่ยวันนี้เราค้นหา หยุดไว้แค่หนึ่งทุ่มก่อน เราก็ดำเนินการพรุ่งนี้เพราะว่ามันทัศนวิสัยไม่ค่อยดีนะครับ
จากการสอบสวนทราบว่าทั้งผู้บาดเจ็บแล้วก็ผู้สูญหายเนี่ยนะคะ เดินทางมาเที่ยวที่แหลมพรหมเทพสี่คนด้วยกันเป็นผู้ชายสองคนผู้หญิงสองคน มาดูความสวยงามค่ะ แต่ว่าทั้งหมดเนี่ยเดินลงไปในทางที่ลาดชันเพื่อจะไปที่ปลายแหลมพรหมเทพไปถ่ายรูปซึ่งตรงนั้นเป็นจุดอันตรายมักจะมีนักท่องเที่ยวถูกคลื่นซัดจมหายไปบ่อยครั้งระหว่างที่ผู้บาดเจ็บผู้สูญหายเดินไปเพื่อถ่ายรูปคู่กันค่ะก็เกิดเหตุไม่คาดฝันเพราะว่าทั้งคู่ลื่นตกทะเลนะคะก็สามารถที่จะช่วยเหลือผู้บาดเจ็บมาได้เพียงแค่คนเดียวเท่านั้นเองสำหรับที่ปลายแหลมพรหมเทพนี้ค่ะทางเทศบาลตำบลราไวย์มีป้ายเตือนแล้วก็มีเจ้าหน้าที่ดูแลอยู่ตลอดเวลาเพราะว่าเป็นจุดอันตรายมีนักท่องเที่ยวเนี่ยถูกคลื่นซัดไปแล้วหลายรายแต่ว่านักท่องเที่ยวส่วนใหญ่ที่เป็นชาวต่างชาติเนี่ยจะห้ามยากค่ะแล้วก็ไม่ค่อยฟังคำเตือนจากทางเจ้าหน้าที่นะคะก็เลยมักจะเกิดอุบัติเหตุอยู่บ่อยครั้ง
ครับยิ่งโดยเฉพาะเดือนหน้านี้นะครับใกล้ถึงช่วงของเทศกาลปีใหม่ก็อาจจะมีนักท่องเที่ยวไปเยือนณจุดนี้
และนี่นะครับเป็นภาพส่วนหนึ่งนะครับ ที่ผมเอามาเล่าให้ฟังนะครับ สิงคโปร์ไม่ช่วยผมนะครับ singapore not help me นะครับ ask me to shut up นะครับ go back Thailand นะครับ go back my country นะครับ ask me to shut up go back นะครับ นักท่องเที่ยวชาวสิงคโปร์ก็เลยมาตกที่แหลมพรหมเทพนะครับ และมีก่อนหน้านี้มีการแจ้งลบรูปภาพผมออกนะครับ ในเว็บไซต์ picturetrail dot com slash thaisa สองออกนะครับ ซึ่งผมโพกผ้าหัวผ้าโพกหัวสีขาวนะครับ ซึ่งที่วัดฉลองนะครับ ตั้งอ้างพวกอ้างยี่ตั้งฉายาคนไทยวัดฉลอง ชาวบ้านวัดฉลองว่าพวกหัวขาวนะครับ ผมพกผ้าโพกหัวสีขาวนะครับ เหมือนกับชาวบ้านวัดฉลองนะครับ สมัยก่อนนะครับ ที่มีคนมารุกไล่ฆ่าฟันนะครับ พวกอ้างยี่นะครับ ที่มารุกไล่ฆ่าฟันชาวบ้านคนไทยวัดฉลองนะครับ ตั้งฉายาคนไทยชาวบ้านวัดฉลองว่าพวกหัวขาวนะครับ